สวัสดีพี่น้อง บางหนึ่งหันลมพัดไปแวบรถ <laughs> เอาไม้เริ่มไม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เป็นจังได้พี่น้องผู้ติดตาม ชุดลาวประตูชัย เดินดีอยู่พี่น้องมื้อนี้เนาะ เข้าทุกลาวเลย ได้หาลูด เข้าทุกลาวเป็นหาลูดบ่พี่น้อง เข้าทุกลาวเข้าหาลูดพี่น้องเด้อ โชคมันกันอยู่ตี้เนาะ ลาวประตูชัยมื้อนี้ เข้าเก่งๆ มื้อเช้านี่ วันที่ 8 เข้ามื้อเช้านี่ดีแล้ว ผู้ติดตามลาวประตูชัยก็สิโชคมันกันทุกคู่ทุกคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้มาเบิ่ง ก่อนสิเบิ่งวันที่ 8 ก็เบิ่งที่ว่าผ่านมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี่ก่อนมีเข้าหม่องใดแน่ มีจังใดเข้าจังใดมาจังใดเนาะพี่น้องเนาะ ลาวจนสตาร์ วันที่ 8 กุมภา 2567 จับคู่ 34 54 76 วิ่ง 34 กลมเด่น 34 รอง 76 เข้า 6 พี่น้อง ได้ 69 ลาวประตูชัย จับคู่ 12 65 51 51 65 51 วิ่ง 12 กลมเด่น 12 รอง 51 เขาเจาะ 51 ตรงๆ นะพี่น้องเนาะ เขา 51 ตรงๆ นะพี่น้องเด้อ เขาเจาะตรงๆ เลย แตกพี่น้อง แตก 51 แตก 51 แตกแล้ว 51 แตกแล้วก็ <coughs> ลาวสันติภาพ สันติภาพ 85 34 89 วิ่ง 85 กลมเด่น 85 รอง 89 เข้า 5 พี่น้อง ได้ 59 โอ้ มีแตกตัวเริ่มแตก ว่าแตก แตกอีหลีมื้อนี้เนาะ แตก ได้สี่รถแตก ประชาชนลาว จับคู่ 01 34 71 วิ่ง 01 กลมเด่น 01 รอง 34 เข้า 01 เต็มๆ พี่น้อง ได้ 30 61 ได้สองลูดพี่น้อง ลาวเอ็กตา จับคู่ จับคู่ 27 10 47 วิ่ง 27 กลมเด่น 27 รอง 47 เข้า 2 พี่น้อง เข้า 2 ได้ 2 ได้ 32 นะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้บ่เว้าหลาย ใหญ่ห่างมาเบิ่งของวันที่ 8 เด้อ วันที่ 9 เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ วันที่ 8 เบิ่งไปแล้ว แตกรูดพี่น้อง ลาวประตูชัย ดาวจนกะ ตามธรรมเนียมกะบ่ค่อยหลุดดอก ดาวจนเข้าสู่เหยียบสู่มือนั่นละ บัดนี้กะ ลาว ดาวจนสตาร์ จับคู่ ดาวจนสตาร์ จับคู่ 78 78 45 45 45 แล้วก็ 41 41 วิ่ง วิ่ง 78 8 วิ่ง สามตัว 178 178 741 สามตัว 741 178 วิ่ง 78 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 78 รอง 41 ลาวประตูชัย ประตูชัย ลาวประตูชัย จับคู่ 34 34 65 65 45 45 วิ่ง วิ่ง 34 สามตัว 534 4 345 534 345 วิ่ง 34 คนเด่น 34 รอง 45 ลาวสันติภาพ ลาวประตูชัยแล้วก็สันติภาพ ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ สันติภาพ สันติภาพ จับคู่ 78 78 78 96 969 58 วิ่ง วิ่ง 78 สามตัว 578 578 858 58 858 578 วิ่ง 78 กลุ่มเด่น 78 รอง 58 ประชาชนลาว ชาชน ชาชน ลาว ลาว จับคู่ 19 19 01 01 01 16 วิ่ง วิ่ง 19 19 วิ่ง สามตัว 619 619 016 6 016 619 19 คำเด่นเน้นจรด 19 รอง 16 ลาวเอ็กต้า ตา ลาวเอ็กต้า จับคู่ จับคู่ 45 45 45 10 10 67 7 วิ่ง วิ่ง 4 5 สามตัว 745 45 467 467 สามตัว 745 สามตัว วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 67 แคปหน้าจอ แคปหน้าจอพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอ ไว้จัดหากันได้พี่น้องเด้อ รวยรายวันกัน เช้าก็ได้ห้ารูดแล้ว แตกแล้ว แตกกับสี่รูดแล้ว เข้าทุกรอบเลย ลาวประตูชัย ผู้ใดตื่นมาทัน สุด ผู้ใดนี่เข้าตลาดนะพี่น้องเนาะ ตื่นมาทันเข้าตลาดก็โชคหมานกันทุกคนล่ะ แม่ค้าแม่ขายผู้มาตลาด มาจับจ่ายตลาดทุกคู่ทุกคนก็สิโชคสิหมานกันติเนาะ ตื่นให้ทัน ลาวสามัคคี อย่านอนหลับก่อน ดาวโจรสตาร์ลาวประตูชัย ตื่นให้ทันเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 9 พี่น้อง 9 กุมภาพันธ์ ดาวโจรสตาร์จับคู่ 78 45 41 วิ่ง 78 กลมเด่น 78 รอง 41 สามตัว 178 741 ลาวประตูชัย 34 56 45 วิ่ง 34 กลมเด่น 34 รอง 45 สามตัว 534 345 ลาวสันติภาพ 78 69 58 วิ่ง 78 กลมเด่น 78 รอง 58 สามตัว 578 858 ประชาชนลาว 19 01 16 วิ่ง 19 กลมเด่น 19 รอง 16 สามตัว 619 916 เอ้ย 016 บ่แม่น 9 016 ลาวเอ็กต้า 45 01 เอ้ย 45 10 56 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 67 แม่นบ่แม่น 56 โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกไปทุกทิศทุกแดนนั่นล่ะก็ได้ปู่ เดี๋ยวเห็นอยู่ก็ยังเว้าผิดอยู่ กลมเด่นวิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 67 สามตัว 745 467 เอาพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่าน ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อ บอกกันต่อๆ ไป ผู้ใดเข้ามาใหม่กะกดติดกระดิ่งติดตามไว้ ให้มีผู้ติดตามหลายๆ แน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมไลค์ลืมแชร์ ให้พี่น้องเอฟซีผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคหมานกันทุกผู้ทุกคน ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่สุดต่อไปพี่น้อง สวัสดี